เลวไม่เลิก รวบ200ตำรวจเอกสืบนครบาล 7 ปลอมตัวเป็นสอบสวนกลาง ร่วมแก๊งพลเรือนอีก 9 เดินสายรีดส่วยน้ำกระท่อม
ปากแข็งภาคเศษแค่ไปด้วย200ตำรวจเอกสังกัดสืบนครบาล 7 ให้การภาคเศษยอมรับว่าไปด้วยแต่ไม่ได้เป็นคนเรียกรับส่วนเสื้อตำรวจ CIB และเสื้อสปทสตรที่สวมใส่นั้นเป็นเพราะทั้งคู่มีชื่ออยู่ในชุดสปทสตรจึงคิดว่าเป็นหน่วยเดียวกันสามารถนำมาใส่ได้เผยพฤติกรรมรีดเงินร้านขายน้ำกระท่อม2ร้านรวม 28,000 บาทซ้ำขู่เรียกเก็บรายเดือนอีกเดือนละ 3,000 กิตรัตน์ฉุนขาดเป็นตำรวจกลับทำผิดกฎหมายเสียเองปล่อยไว้ไม่ได้
ด้านพันตำรวจเอกวิรุธกล่าวว่าปัญหาตำรวจไทยใช้เครื่องแบบและกฎหมายเป็นเครื่องมือจับคนเรียกค่าไถ่หรือให้ส่งส่วยรายเดือนนั้นเป็นเรื่องเกิดขึ้นมานานแล้วโดยมีตำรวจผู้ใหญ่หลายระดับรู้เห็นเป็นใจและบางคนก็ได้ประโยชน์ทางตรงจากแก๊งตำรวจโจรเหล่านี้
จากกรณีเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาพันตำรวจเอกภัทราวุธอ่อนช่วยผู้กำกับ 5 บกป.นำกำลังจับกุม 1 ร้อยตำรวจเอกสุรพลสุวรรณรัตน์ตำแหน่งรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนบกน. 7 2 ร้อยตำรวจเอกสาโรจน์โอสถานนท์ตำแหน่งรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนบกน. 7 3 นายณัฐพลคำแหง 4 นายวชิระสุวรรณรัตน์ 5 นายทิศธารินพิชยพันธากร 6 นายวัยวัฒน์หอมเกต 7 นายจตุพรสมฤทธิ์และ 8 นายเมธาศักดิ์อุดมไพศาลทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางที่จจาน 47-51/2567 ลงวันที่ 13 มิถุนายน 67 พร้อมของกลาง 1 รถยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุจำนวน 4 คัน 2 เสื้อซึ่งมีสัญลักษณ์หน่วยตำรวจสอบสวนกลางจำนวน 8 ตัว 3 แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ 3 แผ่น 4 บัตรกดเงินสดจำนวน 1 ใบ 5 บัตรผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สปทสตรจำนวน 1 ฉบับ 6 ตราสัญลักษณ์แบบตีนตุ๊กแกของบก.ปทสจำนวน 1 อัน 7 ป้ายแบบตีนตุ๊กแกมีตัวอักษรปักด้วยด้ายสีแดงสปทสตรจำนวน 1 อัน 8 เสื้อผ้าขณะก่อเหตุจำนวน 4 รายการจับกุมทั้งหมดได้ที่กองกำกับการสืบสวนบกน. 7 บชน.การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อช่วงเย็นวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ได้มีกลุ่มชายไทยหลายนายแต่งกายคล้ายตำรวจสวมเสื้อคลุมและเสื้อกั๊กด้านหลังมีสัญลักษณ์ CIB ตำรวจสอบสวนกลางสปทสตรขับรถยนต์ 3 คันแสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขอตรวจสอบการกระทำความผิดภายในร้านจำหน่ายน้ำต้มกระท่อม 2 ร้านตั้งอยู่ที่บริเวณตลาด 4,000 ห้องถนนเจษฎาวิถีตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาครก่อนจะบอกว่าเป็นตำรวจมาจากสอบสวนกลางหลังเข้าตรวจค้นทั้ง2ร้านเสร็จสิ้นได้แจ้งผู้ดูแลร้านทั้ง2ร้านว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดจะเชิญตัวไปบก.ปทส.บางเขนหากต้องการจบเรื่องต้องจ่ายเงินรวมกัน 28,000 บาทโดยร้านแรกยอมโอนเงินจ่าย 13,000 บาทเจ้าของบัญชีนายพิชิตห่วงหุยส่วนร้านที่2จ่ายเป็นเงินสด 15,000 บาทเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีทั้งนี้ผู้ดูแลร้านทั้ง2ร้านยอมรับว่าไม่รู้ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดจึงได้ตกลงยินยอมจ่ายเงินไปเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี จากนั้นกลุ่มชายแต่งกายคล้ายตำรวจดังกล่าวยังได้ขอเรียกเก็บเงินเป็นรายเดือนอีกเดือนละ 3,000 บาทก่อนจะขอหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ดูแลร้านทั้งสองไปพร้อมบอกว่าจะให้ธุรการโทรมาในเดือนถัดไปก่อนที่ทั้งหมดจะออกจากร้านไปหลังเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นได้มีผู้แจ้งเบาะแสข้อมูลให้กับพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผบ.ตร.ก่อนจะมีคำสั่งมายังพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทราบโดยเน้นว่าถ้าหากผลการสืบสวนเป็นจริงตามที่ได้รับข้อมูลมาให้ดำเนินการจับกุมดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดไม่มีละเว้นเนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษากฎหมายแต่กลับมาทำความผิดเสียเองปล่อยไว้ไม่ได้พลตำรวจโทจิรภพจึงสั่งให้พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผบกป.พันตำรวจเอกภัทราวุธอ่อนช่วยผู้กำกับการ 5 บกป.ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากการสืบสวนพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับพลเรือนกระทำความผิดจริงโดยกลุ่มผู้ก่อเหตุมีทั้งสิ้น 11 รายจึงรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับบุคคลทั้ง 8 รายส่วนผู้ต้องหาอีก 3 รายนั้นมี 2 รายประกอบด้วยนายพานุวัฒน์บุญสิทธิ์และนายพิชิตทับทองหลังทราบเรื่องได้ขอเข้ามอบตัวกับตำรวจกองปราบแล้วขณะนี้เหลือเพียงดาบตำรวจปราบไพรีลุผลสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครอีก1รายคาดว่าวันจันทร์นี้จะเข้ามอบตัวจากการสอบสวนร้อยตำรวจเอกสุรพลและร้อยตำรวจเอกสาโรจน์ให้การภาคเศษยอมรับว่าไปด้วยแต่ไม่ได้เป็นคนเรียกรับส่วนเสื้อตำรวจ CIB และเสื้อสปทสตรที่สวมใส่นั้นเป็นเพราะทั้งคู่มีชื่ออยู่ในชุดสปทสตรจึงคิดว่าเป็นหน่วยเดียวกันสามารถนำมาใส่ได้เบื้องต้นแจ้งข้อหาตำรวจทั้งสองนายในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้นเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นมาตรา 157 ส่วนพลเรือนทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้นเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองและผู้อื่นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 5 บกป.จากนั้นได้นำตัวทั้งหมดไปผัดฟ้องฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเมื่อช่วงเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากการกระทำความผิดในครั้งนี้แล้วยังพบข้อมูลว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวยังได้ก่อเหตุแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการของน้ำมันผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครหลายรายอีกด้วย
ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมกล่าวว่าปัญหาตำรวจไทยใช้เครื่องแบบและกฎหมายเป็นเครื่องมือจับคนเรียกค่าไถ่หรือให้ส่งส่วยรายเดือนนั้นเป็นเรื่องเกิดขึ้นมานานแล้วโดยมีตำรวจผู้ใหญ่หลายระดับรู้เห็นเป็นใจ และบางคนก็ได้ประโยชน์ทางตรงจากแก๊งตำรวจโจรเหล่านี้ซึ่งผู้นำตำรวจรวมทั้งนายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลทุกยุคสมัยก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นปัญหาร้ายแรงที่จะต้องเร่งปฏิรูประบบตำรวจอย่างจริงจังอะไรขณะนี้ประชาชนคงทำได้แค่ป้องกันตัวเองโดยถ่ายหมายค้นและถ่ายคลิปตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบทุกคนที่มาขอตรวจค้นหรือแม้แต่ตรวจสอบไม่ว่าเรื่องใดเป็นหลักฐานไว้ประชาชนจะคาดหวังการปฏิรูปตำรวจหรือแม้แต่การแก้ปัญหาตำรวจจากนายกรัฐมนตรีหรือพรรครัฐบาลขณะนี้ไม่ได้คงต้องรอให้ถึงเวลาการเลือกตั้งใหญ่ซึ่งอาจจะมีพรรคการเมืองใหม่ที่มีนโยบายปฏิรูปตำรวจเป็นรูปธรรมชัดเจนก็ขอให้ประชาชนช่วยกันเลือกสสพรรคนั้นให้มากที่สุดเพื่อที่จะมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลดำเนินการปฏิรูปตำรวจแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเร็ว
สืบจากข่าวรายงาน